จริงๆช่วงเบญจเพสก็จะเป็นช่วงที่แบบ ค่อนข้างตกทุกอย่างหมายถึงว่างานก็ไม่ดีรักก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเจอยันผีเลยเหรอครับพี่
เกดก็ไม่รู้ว่าผีหรือเปล่าอีกคือจังหวะนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยมากคือ
ยังไงครับพี่ลูกเกด ครับ
มันรู้สึกว่ามันไม่ดีหมดเลยทุกอย่างแล้วเราก็นอนแล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบข้างๆหูมันกินนมเหมือนกินนมกำลังจะหมดกล่องอะดูดปรืด
อย่างเงี้ยเหรอครับ อุ้ย
เสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนร้องเพลงเป็นเสียงผู้ชาย
ครับ
ร้องเพลงอยู่ข้างๆ
ร้องเพลงเลยเหรอครับ
เราก็นึกในใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้ปิดเพลงหรอ ก็ได้เปิดนะเข้ามายังไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
สักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราลืมตาขึ้นมา เราตอนนั้นเกดจำไม่ได้โดยชัดเจนนะคะแต่จำได้ว่าเกดห่มผ้าแล้วเกดมีความรู้สึกว่ามันเหมือนถูกเปิดผ้าห่มแบบฟึบเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นเงายืนค่อมร่างเกดอยู่แล้วก็ดึงผ้าห่มขึ้นฟึบเงี้ยแล้วได้ยินเสียงเตียงที่มันดังออดแอดหน่อยเพราะมันเป็นเตียงไม้ที่เราไปเช่าอะค่ะ
ครับ
จังหวะนั้นคือกลัวมากคือแบบไม่รู้ว่าฝันหรือจริงนึกออกไหมคะคือไม่รู้ฝันหรือจริงแต่ตอนที่รู้สึกตัวได้วิ่งไปหาเพื่อนอีกชั้นหนึ่ง
ฮะ ครับ
ซึ่งเพื่อนอะอยู่คอนโดเดียวกันขึ้นไปหามันเคาะประตูแกฉันกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดประตูเล่าให้เขาฟังเสร็จปุ๊บเขาก็โทรไปถามใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาโทรถามปลายสายอะดันรู้ว่าเป็นแบบประมาณนี้แบบนี้หลบอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเพื่อนเดินออกจากห้องเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งขดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตรงหน้าห้องเขา
เพื่อนพี่ลูกเกดก็เจอเหมือนกันเหรอครับพี่
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนตามมาที่ห้องเพื่อนด้วยแต่เข้าห้องเพื่อนไม่ได้ว่าเพื่อนจะมียันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
แล้วเพื่อนบอกเออเราก็เห็น
ฮะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะใช่คนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้โหนี่พี่ลูกเกดเจอเรื่องราวที่ในคอนโดนี่คล้ายๆกับพี่ต่ายสายธารเลยไม่รู้คอนโดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยครับพี่
หรอ จริงเหรอแต่ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ กับวิญญาณพวกผีผู้ชายพวกอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่
ใช่ แต่ว่าเขาก็ไม่ทำอันตรายอะไรเรานะแต่ว่าเขาทำให้เรากลัว
ฮะ ครับ
เท่านั้นเอง
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับพี่ กล้ากลับไปที่ห้องเดิมต่อเหรอครับ
หลังจากนั้นเพื่อนก็เอายันเอาอะไรมาให้เต็มไปหมดเลยค่ะแล้วเพื่อนมันก็จะลงมาอยู่เป็นเพื่อนตลอดแล้วมันก็บอกกลัวขึ้นมาหาเรานะ
ครับ ครับ
เราอยู่ตรงนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพื่อนก็จะคอย
แล้วคืนนั้นล่ะพี่คืนนั้น
คืนนั้นนอนห้องเพื่อนค่ะ
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ถ้า
<laughs> นอนห้องเพื่อน
กลับไปนอนที่ห้องพี่นี่น่าจะทำใจยากนะพี่
ไม่ไหว ตอนนั้นมันเหวอจริง
ครับ
เหวอจริงแต่ว่าอ่ะอันนี้อีกก็คือไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ 100% ก็ยังบอกกับตัวเองว่าแกเหนื่อยแกฝันแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ อืม ผมก็เคยนะพี่ตอนช่วงเบญจเพสครับ
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆกันเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้ผมฝืน
อืม
<coughs> ฝืนขับรถ
อ่า
ผมไม่ได้นอน3วันไงครับพี่แล้วก็ฝืนขับรถแล้วก็ต้องไปกองถ่ายไงครับแล้วปรากฏตรงก่อนที่ผมจะจ่ายเงินค่าทางด่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเหมือนคล้ายๆเงาคนยืนแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะง่วงแล้วขับครับพี่ครับมันเป็นเหมือนลักษณะเงา
อา อืม อืม ค่ะ
ของคนแต่มันไม่ใช่คนครับที่ตัวสูงมากแล้วก็ยืน2 คน
อืม ค่ะ
หลังจากอันนั้นก็คือภาพสุดท้ายที่ผมเห็นเลยพี่หลังจากที่ผมเสียเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มารู้สึกตัวอีกนึงอีกทีนึงแบบปุ้งปัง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 
อะไรอะ
ชนครับพี่
เหรอ
ใช่ครับชนแบบโอ้กระจุยเลยครับตอนเช้าพอดีเลยครับตรง ทางก่อนที่จะลงตรง รัชโยธินนะครับที่มีเหตุบ่อยๆอะครับพี่
อา อาๆๆค่ะตรงนั้นพี่ผ่านบ่อยเหมือนกัน
ตรงนั้นครับ ฮะรถเละเลยครับแต่ผมไม่เป็นอะไรครับ ชน
แล้วคิดว่าการที่ไปชนแล้วเจอแบบเนี้ยคืออะไรคะคุณก๊อต
ผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้ามองในเรื่องของความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์กันไปก่อนเลยนะพี่ก็คือเหมือนแบบ
อาๆ
ลักษณะของอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มาเตือนมา warning แล้วจะเอาผมไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ฮะเพราะว่าสภาพรถนี่คือแต่ละคนตีนี่
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดคิดว่าตายแน่นอนเลยครับขายซากเลย
แล้วคิดว่าที่รอดมาได้เพราะอะไรคะ
ที่รอดมาได้ก็ยังปาฏิหาริย์อยู่เลยพี่เพราะว่าสภาพรถมันผมยังนึกไม่ออกเลยว่าตอนนั้นผมอยู่ในท่าไหนไอ้ประตูข้างขวาบี้เข้ามาข้างบนก็กดไอ้ข้างหน้าก็เละคือมันแบบเราอยู่ท่าไหนเรายัง
อืม คือตอนนั้นมันเร็วมากเนาะอืม
จินตนาการไปไม่ถูกเลยใช่ครับ ฮะ
อุ๊ยนี่น่ากลัว
ฮะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเลยพี่คล้ายๆพี่เลยคือหลังจากนั้นง่วงปุ๊บผมไม่ขับเลยครับ
ค่ะเกือบตาย อืม ค่ะ อื
ฮะไม่ขับหรือไม่อะไรหรือถ้าจะไปจริงๆก็ต้องมีคนขับให้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตเราประวัติน้อยลง
ฝังใจเลย ใช่พี่เนี่ยโหอยากจะฝากถึงทุกๆท่านด้วยนะครับว่า
เนาะอืม ใช่
ง่วงนี่ห้ามขับเด็ดขาดเลยครับอันตรายมากเลยครับผมฮะ
ใช่ จริงจริงมากๆค่ะอืม
ครับ แล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ กุมารอีกเหรอครับพี่
กุมารเพิ่มอีกเรื่องใช่ไหม
ครับ
มีอันนี้แต่ไม่ได้แบบ
ตัวเดิมหรือเปล่าครับพี่ลูกเกด
คนละตัวแต่ว่าทำไมเกดต้องมาเจออะไรแบบนี้ไม่รู้เกดงงเหมือนกันนี่เป็นความฝันค่ะ
อู้ ครับ
คือเกดมาทำงานที่หนึ่งซึ่งเกดจะพยายามเช่าคอนโดที่อยู่ใกล้ที่นั้นเพราะเกดขี้เกียจตื่น
ฮะ
และขี้เกียจเดินทางก็มาอยู่คอนโดคอนโดหนึ่งใกล้มากค่ะแป๊บเดียวถึงที่ทำงานเลยทีนี้คอนโดนี้มันจะเป็น low rise ประมาณ8ชั้นแล้วข้างบนมันจะเป็นดาดฟ้า
ครับ
ก็อยู่ปกติมีความสุขดีนะคะคอนโดนี้ดีมากมีความสุขพี่รปภทุกคนน่ารักหมดมันมีอยู่คืนนึงเกดฝันว่าขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วเห็นเด็ก3คนวิ่งอยู่ที่ดาดฟ้า
ฮะ ครับ ครับ
เราก็แบบในฝันเดินไปถามอีหนูมาทำอะไรเนี่ยดึกป่านนี้เรามึงกลับบ้านกลับช่องพ่อแม่ไปไหนดุเด็กดุเด็กเลยในฝันเด็กบอกหนูจะกลับไปไหนหนูอยู่นี่
ฮะ อุ้ย
บอกเราแบบนี้เราก็แบบอยู่นี่อ๋ออยู่คอนโดตรงนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วแบบกินอะไรปะล่ะหิวไหมเดี๋ยวหาอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เอาไม่เอาหนูไม่หิวแต่หนูอยากสวยหนูอยากหล่อ
อ๋
ในความรู้สึกอะ
ครับ
เขาบอกเราแบบนั้นในฝันอะ
ฮะ
เราก็แบบอ่ะสวยหล่อต้องยังไงล่ะมีก็อยากหนูอยากมีคิ้วคิ้วหนูไม่มีปากหนูแบบหนูอยากได้ปากสีสดๆในฝันบอกเราแบบนั้นเราก็ตื่นขึ้นมาเราโอ้ ฝันเลอะเทอะอีกแกในใจคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วจังหวะนั้นมันเหมือนมีคนพูดถึงเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเขา
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของกุมารว่าเขาเลี้ยงกุมารเหมือนเขาอวดว่าเออเราเลี้ยงกุมารหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปคุยกับเขา
ครับ
โอ้ยพี่เลี้ยงกุมารด้วยเหรอแบบคุยระหว่างรอ พี่รปภบอกใช่ใช่ผมเลี้ยงกุมารอยู่สามตนก็เลยถามโอ้พี่เลี้ยง3ตนเลยเหรอโอ้เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะเหมือนไปคุยกับเขา friendly ปกติบอกครับเลี้ยงแบบไหนบ้างล่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อผมก็จริงๆกับผมเลี้ยงตนเดียวของผมนี่ผมเลี้ยงเด็กอ้วนๆหัวจุกเด็กอ้วนๆเป็นตัวอ้วนแต่อีก2อ่ะคือผมอ่ะมาได้จากที่นี่แหละคือคนเขาย้ายออกก็ไม่เอาไปผมก็กลัวเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ผมก็เลยไปเลี้ยงด้วยก็เลยถามอ่ะแล้ว2ตนนั้นแบบเป็นยังไงพี่อะไรอย่างเงี้ยอ้วนๆเหมือนกันเหรอบอกไม่ตนนึงเป็นผู้ชายเด็กๆน่ารักตนนึงเป็นผู้หญิง
ครับ อุ้ย เหมือนในฝันเลยไหมพี่
เราก็เลยแบบ เฮ้ยมันเหมือนในฝันเลยซึ่งลืมไปแล้วนะ
ในฝันนี่ มีตนอ้วนๆไหมพี่
3ตนมีค่ะ
มีด้วยใช่ไหมครับ
มีอ้วนๆมีเด็กผู้ชายน่ารักแล้วก็เด็กผู้หญิงน่ารักใส่ชุดไทยทั้ง3คน
ฮะ ครับใส่ชุดเหมือนกุมารเลยเหรอครับ
แล้ว ใช่ใส่ชุดไทยยังคิดเลยว่าใส่ชุดไทยขึ้นมาวิ่งเล่นทำไมบนดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยในฝันนั้นนะคะแล้วเกดก็เลยรู้สึกแบบ
ครับ
ไปนึกถึงฝันซึ่งลืมไปแล้วเพราะเกดรู้สึกว่าเกดฝันเลอะเทอะ
ครับ
กินเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเกดเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอ๋อแล้วเขาก็เอามาให้ดูเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะอะไรเงี้ยก็เอามาให้ดู3ตนเป๊ะ
ครับ สีชุดไทยนี่สีเดียวกันเลยไหมพี่
เกดจำสีไม่ได้ เลยไม่จำไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแต่จำได้แค่ว่ามี3ตนอ้วนผอมเด็กผู้หญิงจำได้แค่นี้
ครับ โอ้โหนี่ชัดเลยนะพี่ลูกเกด
ก็เลยบอกเขาว่าในฝันเขาบอกแบบนี้เกดก็เลยไปซื้อพวกแบบอยากสวยหล่ออะไรเงี้ยก็เลยไปซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าตามความเชื่อเนาะก็ซื้อให้คุณรปภเอาไปถวาย
ฮะ ครับ ฮะ แล้วน้องเข้ามาเข้าฝันอีกไหมพี่
ไม่มาอีกเลย
หายเลยพอได้ของหายไปเลยนะทิ้งเลยครับ
ไม่มาได้ของแล้วก็ลืมพี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้อีกแต่ว่าแค่มันตรงเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ฮะ ฮะ โอ้แล้วผมอยากทราบจริงๆเลยครับพี่ลูกเกดจากพี่ลูกเกดบอกว่าตอนเด็กๆเป็นคนที่กลัวผีมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับปัจจุบันกลัวไหมพี่
ไม่กลัวค่ะ
เพราะอะไรครับพี่
มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณถ้าย้อนกลับไปประมาณ1ปีก็ได้ค่ะใช้คำนี้ก็ได้เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้ว คือเกดอะเหมือนกับ เหมือนออกจากงานแล้วไม่ได้ทำงาน7วันละ แล้วมันมีครั้งหนึ่งตอนนั้นคุณแม่เกดอะ ไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเนี่ยไปเจอชิ้นเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่ง
โอ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดีขอแบบ
้
ตรวจก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏระหว่างนั้นน่ะก็คือเนื้อร้ายก็คือเป็นโรคมะเร็งถูกไหมคะเราก็กลัวมากแม่ก็เหวอ
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกก็เลยอธิษฐานจิตนึกถึงหลวงพ่อที่เรานับถือแล้วก็บอกว่าถ้าผลตรวจเนี้ยออกมาไม่ใช่เนื้อร้ายเกดจะใส่ชุดขาว
ครับ
ปฏิบัติธรรม7วัน
ฮะ
ให้เลย แล้วความรู้สึกเครียดกลัวมันก็หายไปแล้วพอผลตรวจออกมาจริงๆก็คือไม่ใช่เนื้อร้าย
โอ้โฮแสดงความยินดีด้วยนะพี่ลูกเกดฮะ
ใช่แต่นั่นเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
10 ปีที่แล้วก็ยังไม่ใส่ชุดขาวและไม่ปฏิบัติธรรมเพราะไม่มีเวลา
อ้าว
งานมันแบบทุกวันนะคะ
อย่างงี้มันไม่เหมือนกับการผิดคำบนบานศาลกล่าวเหรอครับพี่
ก็บอกท่านว่าหนูขอปฏิบัติไม่ได้ใส่ชุดขาวแต่หนูปฏิบัติในแบบที่ไม่ได้แบบนั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าผ่านไปจากนั้นสัก10
ฮะ
ปีเกดเหมือนกับมันเป็นช่วงจังหวะใช้คำนี้ดีกว่าเราไม่ต้องทำงาน7 วันเราออกจากงานที่นี่ละ
ฮะ
เราก็ไม่ต้องทำงาน7 วันเป็นฟรีแลนซ์สามารถ manage เวลาตัวเองได้
ครับ
ตัดสินใจเอาละ ถึงเวลาของเราแล้วเครียดด้วยไง
โอ้โฮ
ตกงานเนาะ
รอมา10 ปีเลยนะครับพี่
เครียด
<chuckles>
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะตอนนั้นแค่รู้สึกว่ามันเครียดมันทุกข์
ครับ ฮะ ครับ
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราออกจากงานแล้วออกมา เอ๊ะมันจะรายได้มันจะดีเท่าไหมกับการเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะต้องทำตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อออกมาแล้วดูแลทุกคนได้เหมือนเดิม
ฮะ
ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งว่าเฮ้ยเราไปปฏิบัติธรรมคุยตรงกันพอดีเอ้ยเราก็จะไปก็เลยตัดสินใจไปที่นี่ไปหาพระอาจารย์ชานนท์ที่วัดป่าเจริญธรรมวันแรกไปเนี่ยก็ให้ไปปฏิบัติท่านก็สอนว่าให้รู้ลมหายใจก่อนหายใจเข้าหายใจออกก็ให้รู้ว่านี่หายใจเข้าและนี่หายใจออกก็ไปฝึกก็รู้นี่อันนี้ก็หายใจเข้าไงนี่ก็หายใจออกวันรุ่งขึ้นท่านก็ให้ส่งสภาวะธรรม
ครับ ครับ
แล้วความพีคคือไปแล้วแม่ชีให้ไปนั่งตรงนี้ซึ่งเป็นคนแรกที่ต้องส่งสภาวะธรรม
ครับ
เราก็แบบเวรละ ไม่เคยปฏิบัติธรรม
ฮะ
จะคุยกับพระยังไงก็ยังคุยไม่เป็นเลยก็เลยใช้คำง่ายๆพระอาจารย์คะหนูเพิ่งมาปฏิบัติธรรมครั้งแรก แล้วก็เล่าให้ฟังว่าหนูเป็นอย่างนี้หนูเป็นคนฟุ้งหนูเป็นคนคิดถึงอนาคตหนูเป็นคนเครียดง่ายหนูเป็นคนแบบตั้งความหวังสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบมีภาระที่จะต้องดูแลคนรอบข้าง
ฮะ
แล้วก็ไปฝึกท่านก็ถามว่าอ่ะแล้วไปฝึกเมื่อวานอ่ะรู้ยังอ่ะลมหายใจเข้าหายใจออกโอ้รู้ค่ะโอ้บอกท่านอย่างเต็มภาคภูมิว่ารู้ท่านก็บอกไหนมันเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังก็หนูก็เนี่ยค่ะเดินจงกรมนั่งปฏิบัติหนูก็หายใจเข้าหายใจออกหนูก็รู้ทุกลมหายใจท่านบอกอ่ะไปฝึกนะท่านใช้คำนี้
ครับ
เราก็เอ๊ะเราก็รู้แล้วนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
จนวันที่2 3 4 5ทุกคนเขาก็ส่งสภาวะแต่ท่านไม่บังคับไงคะนี่ไม่กล้าส่งเลยเพราะทุกคนเขาจะแบบนั่งสมาธิเห็นตัวเองอยู่ข้างบนตัวอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเดินจงกรมยังไม่เป็นเลยค่ะคือคอยดูกุฏินี้ว่าเดินจงอ๋อนั่งสมาธินั่งด้วย
อืม ครับ ฮะ
อ๋ออันนี้เดินด้วยเขาเดินตรงนี้คือทำตามเขาทุกอย่างแล้วเครียดมาก
ครับ
เครียดแบบที่ว่าเฮ้ยทำไมมันเครียดได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจพอพระอาจารย์บอกว่าถ้ามันเหนื่อยมันไม่ไหวนอนตายไปเลย
อื
นอนตายสมาธิไปเลย
ม ครับ
ก็เลยตัดสินใจนอนกับพื้นเอาขาพาดเตียงแล้วนอนลงไปเลยอะค่ะ
ท่านสอนดีมากเลยนะครับ
จริงค่ะ
ฮะ
นอนลงไปเลยนอนเสร็จปั๊บสิ่งแรกที่เกดรู้คืออ๋อนี่คือลมหายใจเข้าและลมหายใจออกโดยที่ไม่ได้บังคับ
ครับ
มันหายใจเข้าเองและออกเอง ร่างกายมันทำงานเองทุกอย่างหัวใจเต้น
ครับตามธรรมชาติเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เจ็บนิ้วตรงนั้นเต้นตรงนี้เต้นและเกดก็บอกกับตัวเองว่าเกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งรู้ว่าร่างกายเรา ทำงานแบบนี้เพิ่งรู้จักตัวเอง
ครับ เพิ่งรู้ว่านี่คือร่างกายของเราอย่างงี้นะครับครับครับ
ใช่คุณก๊อต นั่นคือครั้งแรกในชีวิตมหัศจรรย์มากอะเกดรู้สึกแบบ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านจะบอกเราแต่มันรู้จากท่านอนตาย
ครับ ครับอื้อฮือ
แค่นั้น แล้วเกดก็เลยกลับไปด้วยความรู้สึกเบาสบายไม่ได้ปิติไม่ได้รู้สึกดีใจไม่ได้อยากไม่อะไร
ครับ ครับ
ไม่รู้สึกว่าหิวข้าวกินเพื่ออยู่ละแล้วก็ไม่ปฏิบัติเข้าใจความหมายของพระอาจารย์ว่าปฏิบัติเหมือนไม่ปฏิบัติคืออะไร
โอ้โฮท้ายนี้อยากจะรบกวนให้พี่ลูกเกดฝากแง่คิดให้กับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับพี่
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะในฐานะเด็กคนหนึ่งใช้คำแบบนี้ดีกว่าเกดเองก็ยังไม่ได้แบบเข้าใจ โลกเข้าใจธรรมะ มากมายนักแต่ว่าเข้าใจประสบการณ์ชีวิตที่เจอมาทั้งดีและร้ายเกดขอบคุณทุกความทุกข์ทุกอุปสรรคในชีวิตที่มันเกิดมาหรือเรื่องร้ายๆต่างๆที่เกิดมาจนทำให้เราเข้าหาธรรมะและได้เรียนรู้ธรรมะแบบจริงๆที่เป็นธรรมชาติและนำมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองเพราะว่าเอาจริงๆชีวิตของเราไม่มีสุขและไม่มีทุกข์ค่ะ ไม่มีคำว่า นิ่งไม่มีคำว่าเสมอไปทุกอย่างเสื่อมไปตามกาลและเวลาค่ะเพราะฉะนั้นเราเองก็เช่นเดียวกันสิ่งที่อยากจะฝากก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตอย่าไปกลัวค่ะ รู้เบาๆก็คือรู้วันนี้รู้ปัจจุบันรู้สดๆตอนนี้ดีที่สุดไม่ต้องไปกลัวอนาคตที่จะเกิดขึ้นไม่ต้องไปกังวลถึงอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้วขอให้รู้แค่วันนี้รู้แล้วก็ใช้ชีวิตไปอย่างแบบไม่เกดไม่ขอเรียกว่าใช้ชีวิตไปแบบมีความสุขแต่ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดทำดีคิดดีมีความเมตตาเกดว่าสิ่งนี้สำคัญกับชีวิตเราและกับทุกคนและทำให้การอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในกายสังขารนี้ได้ดีค่ะและหลังจากหมดลมหายใจไปแล้วถ้าเราทำดีไปตลอดเราไม่รู้ว่าโลกหน้าชาติหน้ามันมีจริงไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดหรือไม่เกิดสำหรับเกดเกดไม่อยากเกิดละเกดอยากหยุดแค่นี้และไม่อยากเกิดแล้วใช้คำว่านิพพานได้ไหมไม่รู้แต่ไม่อยากเกิดละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเกิดเราก็จะต้องทำวันนี้ค่ะ ให้เข้าใจธรรมะให้มากที่สุดและอยู่กับมันให้ได้มากที่สุดและทำให้ดีที่สุดเมื่อหมดลมหายใจไปแล้วจะเกิดหรือไม่ไม่สำคัญสำคัญแค่ว่าเราอยู่กับมันและทำมันให้ดีที่สุดด้วยจิตและใจที่มีความเมตตาและช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุดค่ะ
โอ้โฮ เป็นแง่คิดที่แบบว่า <coughs> ดีมากๆครับพี่ลูกเกด
แต่ทำได้ไหมไม่รู้นะ
ครับเป็นแง่คิดที่ดีมากพี่แล้วก็ถ้าเอาไปใช้นี่มันมีผลกับชีวิตของเราเองเลยครับ
ใช่ เกดว่าถ้าไม่
มีความสุขแน่ๆพี่
อยากถ้าเราไม่ได้อยากมีความสุขแล้วเราไม่กลัวความทุกข์
ฮะ ครับ
มันจะอยู่ได้อะไรมาก็มาเลยค่ะ
ฮะ ครับ ตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดปัจจุบันนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดโอ้โฮ
จริง จริงชอบคำนี้ ใช่ ใช่แล้วมันจะดี
ครับท้ายนี้อยากให้พี่ลูกเกดฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับพี่
ตอนนี้นะคะก็เอาจริงๆเกดก็ทำหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาที่ช่วยงานหลวงพ่ออลงกต
ฮะ ครับ
ที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะใครที่อยากทำจิตอาสาอยากจะร่วมก็สามารถไปร่วมได้นะคะสามารถไปร่วมเป็นจิตอาสากับเกดได้เหมือนกันนะคะรวมไปถึงตอนนี้ก็อ่านข่าวอยู่ที่ช่อง
ฮะ
MVTV ด้วยนะคะจันทร์ถึงศุกร์ก็ติดตามกันได้ช่วงประมาณบ่าย
โอ้ครับ
3 โมงถึง 4 โมงนะคะรวมไปถึงมีไลฟ์
ครับ ฮะอ๋อมีไลฟ์ด้วยเหรอครับ
จ้างได้มีไลฟ์ทั้ง
อ๋อ
ไลฟ์คอนเทนต์ตัวเองใน
ครับ
TikTok ชื่อร่มเกล้า _ak นะคะก็ไปดูได้ฝากติดตามด้วย
ฮะ อืมเดี๋ยวว่างๆเข้าไปดูนะครับพี่โอ้โฮสุดยอดเลยครับผม
ได้เลยค่ะแล้วก็ไลฟ์แบบ TikTok แบบว่าขายของ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรายการต่างๆด้วยค่ะ
อืมขายอะไรมั่งครับพี่
โอ้จ้างอะไรก็ขายหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นพิธีกร
ฮะ
ด้วยใช่
โอ้โฮเห็นไหมครับ
ค่ะ ฝากด้วยฝากด้วย
นอกจากจะสวยแล้วยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถในทุกแง่มุม
แล้วก็เดี๋ยวจะทำรายการกับคุณก๊อตแล้วนะคะต่อจากนี้ติดตามด้วย
โอ้โฮสาธุเลยครับพี่ <laughs> พาไปบรรลุธรรมด้วยกันเลยคราวนี้ครับ
ค่ะ
ฮะโอ้โฮดีมากๆเลยครับแต่น่าเสียดายนะครับที่เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผมติดตาม The Sixth สัมผัสที่ 6 ได้ครับในทุกคืนวันจันทร์อังคาร 20:30 นเป็นต้นไปครับผมที่ทาง V6 TV ช่อง PSI 76 นั่นเองครับและรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube V6 TV ครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่ Facebook TikTok The Sixth สัมผัสที่ 6 ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัวๆเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมผลงานในตอนต่อไปของพวกเราวันนี้พวกเรา The Sixth ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ลูกเกด
ขอบคุณพี่ค่ะ